ทุกคนวันนี้จะพามาร้านกันเอง yelaixiang สัมผัสประสบการณ์อาหารจีนหูหนานแท้ใจกลางกรุงเทพมหานคร ใครที่ชื่นชอบเรื่องอาหารรสจัด อาหารจีนสไตล์หูหนาน บอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ดร้อน มีเมนูที่หลากหลาย เช่น เมนูตุ๋น ผัด ย่าง และอื่นๆ อีกมากมาย ล้วนเป็นเมนูยอดนิยมจากลูกค้าอย่างล้นหลาม ร้านกันเอง yelaixiang มากกว่าแค่ร้านอาหาร แต่คือการเปิดประสบการณ์ทานอาหารจีนระดับพรีเมียมที่ไม่เหมือนใคร และยังมีเครื่องดื่ม yelaixiang เฟรช ที่ on top ไข่มุกสูตรพิเศษของทางร้าน คืออร่อยมาก ร้านกันเอง yelaixiang มี 3 สาขา สี่แยกห้วยขวาง RCA ห้วยขวางตรงข้ามสถานทูตเกาหลี บรรยากาศภายในร้านอบอุ่น ตกแต่งสไตล์จีนร่วมสมัย ให้ความรู้สึกหรูหรา เหมาะสำหรับทุกโอกาส สำหรับใครที่ชอบความเป็นส่วนตัว เรายังมีห้อง VIP อีกด้วย สามารถกดสั่งซื้ออาหารได้ที่แอป LINE MAN Grab Goku แล้วมาเจอกันนะคะ